สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์หน้ากันครับว่าราคาทองคำจะหนุนต่อได้หรือเปล่าแน่นอนครับว่าสัปดาห์หน้ามีอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับการรับตำแหน่งของคุณทรัมป์นั่นเองนะครับกลยุทธ์มองอย่างไรนะครับมุมมองเทคนิคมองอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองโลกและราคาทองไทยกันก่อนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองโลกนะครับสัปดาห์นี้ราคาทองโลกนะครับถือว่าปรับตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับเราจะเห็นจุดต่ำสุดในวันจันทร์ครับที่ 2,656 ครับตรงแท่งแดงๆตรงนี้เลยก่อนที่ราคาจะไล่ปรับตัวขึ้นนะครับจนวันพฤหัสครับราคาทองคำเนี่ยไปทำจุดสูงสุดบริเวณ 2,725 ดอลสูงสุดในรอบ 1 เดือนเลยนะครับและเช้านี้นะครับก็เปิดตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,714 นะครับก็ถือว่ารอเลือกทิศทางแหละเพราะว่าตอนนี้นะครับก็จ่อนะครับทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีปัจจัยใดนะครับที่จะหนุนเขาต่อไปหรือไม่นะครับผมในส่วนของราคาทองไทยนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นไม่แพ้กันเลยนะครับต้นสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43,850 บาทนะเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาต่ำสุดที่เราเห็นเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงของวันอังคารนะครับแล้วก็ราคาทองคำขายออกเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นราคาขายออกสูงสุดเนี่ยในวันพฤหัสนะครับช่วงเย็นเนี่ยประมาณ 44,300 บาท ซึ่งเท่ากับว่าทองไทยนะครับก็ปรับตัวขึ้น 450 บาทนะครับผมในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมถือว่า performance ดีทั้งคู่เลยทั้งราคาทองไทยและราคาทองโลกครับและตอนนี้นะครับเวลา 14.31 นะครับวันที่ 17 นะครับเดือน 1 ปี 2568 ครับราคาทองโลกตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 2,713 นะครับราคาทองไทยเนี่ยขายออกอยู่ราวประมาณ 44,200 บาทรับซื้อคืนอยู่ที่ประมาณ 44,100 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อนะครับ แน่นอนครับว่าสัปดาห์นี้นะครับราคาทองคำค่อนข้างได้รับแรงหนุนหลายปัจจัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อของอเมริกานะครับที่มีการชะลอตัวลงไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ PPI เงินเฟ้อ CPI นะครับและตัวเลขอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดัชนีขายปลีกพื้นฐานนะครับดัชนีภาคการผลิตรัฐนิวยอร์กนะครับที่ชะลอลดลงต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับสะท้อนว่าคนตกงานสูงขึ้นนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ทำให้นักลงทุนนะครับคาดการณ์กันว่านะครับธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะไม่ยุตินะครับวงจรในการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย ลดดอกเบี้ยได้เร็วขึ้นด้วยนะครับจากคาดการณ์ว่าน่าจะลดในช่วงของกันยายนเนี่ยน่าจะมาลดเร็วสุดในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับอย่างน้อย 1 ครั้งนั่นเองนะครับ fundamental ทั้งหมดทั้งมวลครับก็กลับมาสนับสนุนทองคำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงหนุนจากสงครามนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะฮะหลังอิสราเอลนะครับผมนะได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาสนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับไม่กี่ชั่วโมงอิสราเอลครับก็ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาต่อทำให้มีผู้เสียชีวิตครับอย่างน้อย 77 รายนะครับผมตรงนี้เองครับก็เลยทำให้ภาพรวมของสงครามเนี่ยไม่ได้ดูสงบลงนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยถูกซื้อเพิ่มเติมขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือปัจจัยนะครับที่ส่งผลทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยยังได้รับแรงหนุนอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีปัจจัยที่จะต้องติดตามกันต่อนั่นก็คือในเรื่องของการลุกซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกด้วยนะครับยิ่งโลกมีความวุ่นวายนะครับแน่นอนธนาคารนะครับ Central Bank ต่างๆต้องเร่งทองซื้อเข้าทองนะครับในพอร์ตเพิ่มขึ้นนั่นเองความต้องการของตลาดจีนนะครับผมอินเดียเนี่ยผู้บริโภคอันดับต้นๆของโลกก็ยังมีสูงอยู่นะครับปัจจัยเงินเฟ้อทั่วโลกนะครับก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างประเทศแล้วก็นโยบายของคุณทรัมป์ 2.0 นี่แหละนะครับก็อาจจะเป็นชนวนนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นหรือปรับลงในส่วนของปี 2025 นี้ได้นะครับนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับและปัจจัยทั้งหมดนะครับณขณะนี้ครับมาต่อกันที่ในส่วนของภาพรวมนะครับ seasonal ทองคำกันบ้างนะครับผมแน่นอนนะครับในส่วนของ seasonal ทองคำเราบอกกันเกือบทุกปีนะครับว่าซื้อทองต้นปีเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับผมนะอ้างอิงจากในส่วนของกราฟตรงนี้นะครับเป็น average gold price gain loss นะครับก็มาตั้งแต่ปี 1975 แล้วล่ะเราไปเก็บนะครับค่าการเคลื่อนไหวนะครับของทองคำโลกเนี่ยทุกปีทุกปีนะครับแล้วก็มา stat รวมกันนะครับเราจะรู้และก็ทราบพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาทองในภาพรวมนะครับทั้งปีนะครับซึ่งกราฟนี้บ่งบอกว่านะครับราคาทองโลกเนี่ยนะครับมีโอกาสปรับตัวลงในช่วงของประมาณ ต้นปีนะครับหรือประมาณเปิดปีใหม่มานะครับเราจะเห็นว่าราคาณจุดนี้เป็นราคาทองคำเนี่ยที่ต่ำสุดนะครับและอาจจะมีจุดต่ำที่สุดอีกรอบหนึ่งก็คือรอบของประมาณกลางเดือนมีนาแล้วก็รอบของเดือนกรกฎาคมซึ่งถือว่านะครับใน seasonal เนี่ยช่วงเดือนดังกล่าวเป็นช่วงเหมาะแก่การซื้อทองนะครับแล้วก็ไม่ผิดคาดนะครับปีนี้ก็ถือว่าราคาทองโลกและราคาทองไทยนะครับตั้งแต่เปิดปีใหม่มาก็ปรับตัวขึ้นสะบันหันแหลกเลยทองไทยก็เกือบ 2,000 แล้วนะครับทองโลกก็ประมาณเกือบ100เหรียญเนาะก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะครับนี่ก็คือตัว seasonal ทองคำที่พบเป็นปกติอยู่แล้วนะสำหรับการเคลื่อนไหวของทองคำนะครับในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็ในส่วนของสถิตินะครับมีมาฝากนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปปรับตัวนะครับขึ้นตั้งแต่ช่วงไตรมาสแรกเลยนะครับและยิงยาวไปในช่วงของท้ายปีนะครับประมาณ 70-80% เป็นภาพแบบนี้หมดนะครับฉะนั้นใครมีโอกาสซื้อทองในช่วงของต้นปีเนี่ยเห็นราวๆ 42,000 เนี่ยก็น่าเก็บนะครับผมนะแล้วก็ถือว่า run trend ต่อแล้วไปรอขายปลายปีนะครับผม นะ ผ่านไปไม่กี่วันนะครับเราเห็นราคาทองคำตอนนี้ก็แตะนะครับจ่อ high เดิมอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับทองโลกนะครับก็อีกนิดเดียวนะครับก็จะไปแตะ high เดิมนะครับอีก60กว่าเหรียญ 2,790 ทองไทยนะครับเดือนปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44,550 เป็นราคาสูงสุดของปีนั้นตอนนี้ 44,300 แล้วก็ใกล้เข้าเป้าไปทุกทีนะครับ สัปดาห์หน้ามีอะไรที่ต้องติดตามกันบ้าง 1 เลยนะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับวันที่ 22 ครับวันที่ 23 นะครับตัวเลขผู้ขอรับซื้อการว่างงานรายสัปดาห์วันที่ 24 ครับ Flash Manufacturing PMI วันที่ 24 เช่นกันก็จะเป็นในส่วนของยอดขายบ้านใหม่นะครับและวันที่ 20 ครับก็จะเป็นวันหยุดแบงก์อเมริกาแต่ว่าเป็นวันที่ทรัมป์นะครับเข้าพิธีสาบานตนนะครับผมตรงนี้เองครับอยากจะให้จับตาเหลือเกินเพราะว่าตลาดทองคำเนี่ยน่าจะผันผวนพอสมควรเลยนะครับผม มาต่อที่ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนะครับภาพรวมทองคำจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมเงินดอลลาร์กันก่อนเพราะว่าสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลกลางในการซื้อขายทองคำนั่นเองนะครับถ้าดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งนะครับหรือกราฟพุ่งแบบนี้ทองมีโอกาสย่อครับแต่นะครับถ้ากราฟปรับตัวร่วงแบบนี้นะครับทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับดอลลาร์นะครับเคลื่อนไหวในรูปแบบ sideway up นะครับหรือพยายามปรับตัวนะครับสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับในส่วนของ low ก็ยกสูง high ก็ยกสูงนะครับแบบนี้นะครับระวังทองลงได้เพราะว่าตอนนี้นะครับกราฟแท่งเทียนนะครับไปแตะขอบด้านล่างแล้วนะครับถ้าแท่งเทียนแบบนี้นะครับสร้าง pattern ขึ้นมาแบบแท่งโดดๆขึ้นมาแท่งหนึ่งนะครับตรงนี้จะทำให้ภาพรวมของดอลลาร์เนี่ย rebound กลับขึ้นมาได้และแบบนี้เองนะครับระวังทองลงให้ดีนะครับผมและตอนนี้นะครับเราคิดว่าดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่จะ rebound นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็ยังไม่หลุดกรอบเทรนขาขึ้นนะครับตรงนี้ให้ระวังว่าจะกดดันราคาทองคำนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองโลกนะครับเราเห็นว่าในส่วนของ time frame ราย 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเกิดสัญญาณซื้อสูงไปแล้วนะครับซื้อมากนะครับ RSI เห็นไหมครับกราฟสีม่วงแบบนี้นะครับชนเส้น 70 ขึ้นมาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะทำให้ในส่วนของภาพรวมแรงเทขายเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับและจะเห็นว่า pattern นะครับที่ราคาทองนะครับมีการชะลอลงมานะครับก็ซะส่วนใหญ่เลยนะครับหลังจากที่ไปชนในเขตโซนซื้อสูงใน RSI เนี่ยก็ร่วงเกือบทุกครั้งเลยนะครับและรอบนี้ก็เริ่มชะลอลงตัวลงบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ไปทดสอบแนวต้าน 2,725 ตรงนี้ให้ระวังให้ดีนะครับผมสัญญาณรายชั่วโมงเริ่มชะลอตัวลงมาบ้างแล้วถ้าหลุด 2,700 ไปนะครับมีปัญหานะครับผมเนี่ย 2,790 อย่างเงี้ยหลุดคราวขาขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้ขาลงเนี่ยกลับมาได้เปรียบตลาดอีกระลอกหนึ่งนะครับ ในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงก็เช่นกันนะครับชะลอตัวลงมานะครับทำ overbought ไปแล้วเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ overbought ไปแล้วสัญญาณที่ตามมาก็น่าจะมีแรงเทขายลงมานะครับ ฉะนั้นนะครับแนวรับใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับมีแถวๆประมาณสัก 2,680 นะครับถึง 2,655 เนี่ยบริเวณคราวนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะมาวัดกันว่านะครับ 2665 2680 หรือ 2655 เนี่ยโซนสีเขียวเป็นปื้ดแบบนี้จะรับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็ rebound แต่ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยก็ถือว่าเสียทรงเลย จะทำให้ฝั่ง sell กลับมาได้เปรียบตลาดนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของภาพรวม time frame day นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในภาพรวมที่ตลาดนะครับยังเป็น bullish trend ในเทรนขาขึ้นใหญ่นะครับในภาพรวมระยะกลางระยะยาวนะครับ แต่ณขณะนี้นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับในช่วงของกราฟแท่งเทียนตอนนี้นะครับยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,725 ถึง 2,700 2,635 เนาะนะครับวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับถ้าชนไม่ผ่านแน่นอนนะครับน่าจะกลับลงมาบริเวณด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เล่นอยู่ในกรอบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าจะเบรกข้างใดข้างหนึ่งนะครับแล้ว key ที่สำคัญเลย 2,725 เนี่ยจะต้องเบรกผ่านไปให้ได้ครับถ้าเบรกผ่านไปได้จะเปิดโอกาสที่ทำให้ราคาทองโลกเนี่ยไปทำ high ใหม่นะครับแถวๆประมาณ 2,760 2,790 ณ ตอนนั้นเรามีโอกาสลุ้นครับที่ราคาทองคำเนี่ยจะเห็นนะครับราวๆประมาณ 44,500 ถึง 44,900 บาทนะครับแต่ตอนนี้ถ้ายังไม่เห็นนะก็ระวังนะครับสัญญาณการกลับตัวนะครับเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นรอบของวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับที่เกิดสัญญาณนะครับ RSI overbought ใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับก็อาจจะทำให้เขาพักตัวลงมาก่อนได้นะครับฉะนั้นนะครับสายรอเก็บของนะครับก็อาจจะไปรอรับแถวบริเวณคาวตรงนี้ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับ หรือบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 50 นี่แหละฮะที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับโซนใหญ่ตรงนี้อยู่นะครับก็คือ 2,645 ถึง 2,655 ถ้าลงมานะครับวันนี้หลุด 2,790 ทรงเป๋ทรงแย่นะครับมาแน่นอนนะครับใน range ราคาที่รอรับนะครับในช่วงนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปรอดูในส่วนของนโยบายของคุณทรัมป์นะครับในวันจันทร์นั่นเองนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรต่อราคาทองคำนะครับจากสถิติที่เราเก็บนะเราก็พบว่านะครับราคาทองช่วงนี้แหละนะครับจะเป็นช่วงที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับแต่ในช่วงเขาแถลงนโยบายเนี่ยระวังทองลงนะครับผมนะฮะในอดีตที่ผ่านมาในปี 2017 นะครับก็เหมือนกับว่าในช่วงนั้นแหละทองก็ลงมาเช่นกันนะครับผมแต่ว่าจะลงเหมือนลงสักแป๊บนะแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับผมแล้วก็ภาพรวมตลอดทั้งปีในอดีตนะครับหลังจากที่คุณทรัมป์รับตำแหน่งทองก็ขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับสรุปเลยนะครับผมนะเราก็มี key แนวต้านเนี่ยหลักๆเนี่ยที่จะต้องพิจารณาก็คือ 2,725 นะครับ 44,250 บาท ราคารับซื้อคืน ถ้าเบรกไปได้นะครับไปต่อแน่นอนนะครับแต่ถ้าเบรกไม่ได้นะครับระวังสัญญาณแรงเทขายนะครับหรือ overbought ใน time frame ราย 4 ชั่วโมงของ RSI ให้ดีนะครับอาจจะมีแรงเทขายตามมาทำให้ราคาทองย่อลงมานะครับโดยมีแนวรับสำคัญบริเวณ 2,700 2,790 ที่ไม่ควรหลุด ถ้าหลุดก็เป๋ลงมาด้านล่างนะครับใครที่ไม่มีขาซื้ออาจจะไปรอรับบริเวณด้านล่างนะครับเราอาจจะเห็นราคาทองไทยเนี่ยวิ่งอยู่แถวๆประมาณ 44,000 ถึง 43,500 บาทได้เก็บของอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปทางเทคนิคครับ part สุดท้ายนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแน่นอนนะครับภาพรวมระยะกลางระยะยาวทองยังเป็น bullish trend หรือเทรนขาขึ้นนั่นเองแต่ในระยะสั้นตอนนี้นะครับทองคำยังอยู่ในทิศทาง sideway อยู่ในกรอบประมาณ 2,725 นะครับถึง 2,635 นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ราคาทองเนี่ยก็จ่อทดสอบ 2,725 นะครับแน่นอนถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับราคาทองคำเนี่ยไปต่อนะครับเราแนะนำนะครับ follow buy นะครับหากพ้นประมาณสัก 2,727 ไปนะครับก็น่าซื้อนะครับผมแล้วก็ไปมุ่งเป้าแถวๆประมาณสัก 2,735 2,760 2,790 นั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่มีของนะครับก็อาจจะรอให้เขาเนี่ยนะครับทำจังหวะย่อลงมานะครับผมถ้าย่อนะวงเล็บถ้าย่อนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเห็นสัญญาณการหลุด 2,700 เนี่ยนะครับเราจะอาจจะเห็นแนวรับประมาณ 2,680 2,665 แล้วก็แนวรับสุดท้ายนะครับ 2,645 ซึ่งเป็นกระจุกของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นะครับก็ถือว่าถ้าลงมาเรนโซนนี้ก็เป็นจุด best zone ในการเข้าซื้ออีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะครับทีนี้มาต่อในส่วนของราคาทองไทยนะครับณราคาแนวต้านและแนวรับของราคาทองโลกคำนวณเป็นราคาไทยนะครับราวๆประมาณเท่าไหร่นะครับแน่นอนแนวต้านนะครับราคาขายออกนะแนวต้าน 2,715 ถึง 2,790 เนี่ยราคาทองไทยน่าจะวิ่งแถวๆประมาณ 44,250 ถึง 44,900 นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44,000 นะครับถึง 43,500 บาทนะครับนี่ก็คือภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนทองไทยและทองโลกนะครับซึ่งมองว่าตอนนี้นะครับแม้ว่าตลาดเนี่ยยังอยู่ในฝั่งบายได้เปรียบตลาดหรือขาขึ้นในระยะสั้นเนี่ยยังได้เปรียบแต่ว่าระมัดระวังนะครับหากไม่ผ่าน 2,725 อาจเกิดจังหวะนะครับ overbought นะครับหรือสัญญาณการซื้อมากอาจจะทำให้ราคาทองเนี่ยปรับย่อลงมาได้นะครับก็แนะระวังจุดนี้นะครับแล้วก็เป็น key แนวรับแนวต้านของสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ